รอมแล้วจะรออะไรกันล่ะใครันเลยถึงวะเฮ้จะหอมฉุยอย่าไะอดี้ดไปเล็้าะ้ยไม่ได้แดกกูหลอก ขจัดไปสามแล้วเหรอ,หอเริ่มมีกลิ่นแล้วนะแม่มันจะหอมฉุยพี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆแบบเนี้ยผู้จะแทงให้มิดเลยพี่บอกแล้วไงว่าหอมพี่ก็ลังขึ้นพูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้นมีดไม่งามไส้อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้อย่าดิว้น้อง เด็กๆไปน้องใครเองรู้ว่ากูเป็นใครแ้ะเองจะหนาวมึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวสในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันละ่ะไปกันเลยสิวะเนี่ยฮ้ยนี่บอกปูได้อะไรเนี่ยใครทหารนี่แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ยพอไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้วนั่นไงพอได้แดงก็กินนิ่มๆเลย ไปกันเลยสิวะอืมไอ้นี่ก็ตีจังเลยเฮ้ยไอ้บ้่มมันก็ใหญ่แค่ตัวหรอกวะนี่บ้าหรือเปล่าฮะข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสียงกับพี่อไอ้เปี๊ยกข้าละสงสารเองจริงถุยบ้านึกว่า